เกี๊ยวซ่าเมนูของแถมแต่กลับได้ดีเพราะความใส่ใจ เชื่อว่าถ้าพูดถึงเกี๊ยวหรือเกี๊ยวซ่าเนี่ยหลายคนคงคิดถึงแป้งบางกรอบสอดไส้ด้วยหมูและนำไปทอด แต่มีใครรู้ไหมว่าก่อนที่เจ้าเกี๊ยวซ่าจะมีมูลค่าขนาดเนี้ยเขาเคยเป็นแค่ของแถมธรรมดาที่มาพร้อมกับราเมงเท่านั้นเอง เดิมทีเกี๊ยวซ่าเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นที่แคว้นแมนจูของประเทศจีน แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1945 เกี๊ยวซ่าก็เก็บกระเป๋าเดินทางกลับมากับทหารชาวญี่ปุ่นที่ไปรบที่แคว้นแมนจู โดยทหารคนนี้ติดใจในรสชาติความอร่อยของเจ้าเกี๊ยวซ่า เขาจึงนำกลับมาทำขึ้นในแดนอาทิตย์อุทัย แต่ด้วยความเป็นญี่ปุ่นมักมีความละเอียดอ่อนและความใส่ใจเสมอ เมื่อเกี๊ยวซ่าของเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับซะทีเดียว โดยเกี๊ยวซ่าของจีนจะไม่ใส่กระเทียม แต่ของญี่ปุ่นจะผสมกระเทียมสับเข้าไป และวิธีการกินเกี๊ยวซ่าของชาวจีนจะนำไปนึ่งหรือต้ม โดยกินกับน้ำซุปร้อนๆ แต่หากเป็นเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นจะนำเกี๊ยวซ่าดิบมานาบกับกระทะที่มีน้ำมันเพียงเล็กน้อยให้สุกเพียงครึ่งเดียว หลังจากนั้นปิดฝาครอบให้เกิดความกรอบหนึ่งข้างและความนุ่มอีกข้างหนึ่ง ของใหม่มักมีปัญหาเสมอ เมื่อช่วงแรกเกี๊ยวซ่าของเขาไม่สามารถขายได้ เขาจึงนำเกี๊ยวซ่ามาแถมกับราเมง จนในที่สุดเกี๊ยวซ่าก็ไม่พอที่จะแถม เมื่อคนติดใจในรสชาติของเกี๊ยวซ่าเขา เขาจึงแยกเกี๊ยวซ่าออกมาขาย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าเกี๊ยวซ่าก็กลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยม และโด่งดังมาไกลถึงประเทศไทย เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว กดติดตามไว้ ถ้านึกไม่ออกว่าจะกินอะไร